สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาห่อปอเปี๊ยะนะคะเพื่อนๆ ปอเปี๊ยะสดนะคะ ปอเปี๊ยะสดแล้วก็ปอเปี๊ยะทอดนะคะ ตอนที่ยายนิดทำไส้มัน ยายนิดก็คิดว่ายายนิดกดกดปุ่มถ่ายวิดีโอนะคะ แต่ว่าไม่ได้กดนะคะเพื่อนๆ ก็เลย ทำจนจะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้กดปุ่มถ่ายวิดีโอไว้นะคะเพื่อนๆ พอมาดูก็ก็เลยต้องมาเริ่มทำใหม่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไส้ก็ผัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือไส้ปอเปี๊ยะนะคะ ก็ ปอเปี๊ยะทอดกับปอเปี๊ยะสดก็เอาไส้เดียวกันไปเลยนะคะเพื่อนๆง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เป็นไก่บดนะคะเพื่อนๆ เป็นปอเปี๊ยะไก่บดนะคะ ไส้อันนี้เป็นไก่บดนะคะ ก็ธรรมดาเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาทำการห่อนะคะ แช่ลงไปในนี้เลย ทำจนจะเสร็จห่อจนจะเสร็จแล้วนะคะ ห่อจนได้เยอะแยะมากมายแล้ว เอ่อ เพิ่งไปดูกล้องนะคะ ก็กล้องก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำการกดอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราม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 าทำตอนห่อแล้วกันเนาะ มาชมตอนห่อนะคะ ตอนที่ผัดไส้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ทำแล้วแต่ลืมกดเนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ทำทำนะคะ แต่ว่าลืมกดนะคะ แก่แล้วเนาะ แก่แล้วแก่เลย เราจะมาห่อปอเปี๊ยะสดนะคะ เดี๋ยวก็จะห่อปอเปี๊ยะทอดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะ เห็นหรือเปล่าเนาะกล้องเนาะ พื้นที่ก็ไม่ค่อยจะ มี ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ห่อห่อเหมือนปอเปี๊ยะเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า เพียงแต่ว่าใช้แผ่นไม่เหมือนกันเนาะ ห่อเหมือนกันเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะห่ออีกแผ่นเดียว เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มห่อเอ่อปอเปี๊ยะทอดนะคะ เสร็จแล้วก็ แช่ลงในน้ำมันงานะคะเพื่อนๆ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ติดกันนะคะ นี่คือน้ำมันงานะคะ น้ำมันงาก็จะเป็นขวดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ซีซัมออยล์นะคะ ใส่น้ำมันงา ไส้ปอเปี๊ยะสดนี้ใครจะเอาไส้แบบไหนก็ได้นะคะ เหมือนสลัดโรลนะคะ จะปูอัดหรือว่าจะอะไรก็ได้ตามที่เราชอบเลยนะคะเพื่อนๆปอเปี๊ยะสดนะคะ เราจะใส่กุ้งใส่ไก่ใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องใส่สูตรโน้นสูตรนี้นะคะ ก็ใส่ ในแบบที่เราสะดวกหรือว่าแบบที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ ของอย่างนี้ก็สะดวกที่จะเอาไส้ของ ปอเปี๊ยะนะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อปอเปี๊ยะกันนะคะอันนี้ก็คือพอแล้วนะคะ ปอเปี๊ยะทอดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้คือจะแช่แข็งไว้นะคะ ที่เหลือนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะเพื่อนๆ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ปอเปี๊ยะทอดนะคะ กรอบมากเลยนะคะ